อานิสงส์ของ ใช้เสียงบ่มีน้อยท่านก็ท่านเสียง ท่านเสียงก็ได้อานิสงส์เสียงดี เสียงดัง ไปเว้าสุอยู่ไสคนก็ฟัง เสียงดี เสียงควง เสียงดี ร้องเพลงขึ้นก็ขายได้ เพลงบ่เป็นตาขายก็ขายได้ เสียงดีเด้ อานิสงส์ ท่านเสียง อานิสงส์ท่านแห้งก็มีกันนะ เกิดชาติใดก็มีกำลังวังชาดี อานิสงส์ท่านเขาของเงินทองไปใช้ก็บ่ทุกข์บ่อึดบ่อยาก ได้ด้วยง่าย เขาหายากแทบล้มแทบตาย สายเลือดแทบกระเด็น เจ้าของได้ง่าย อานิสงส์เขาสร้างไว้นะ มันบ่คือกัน สร้างบ่บ่คือ ทำบุญทำบ่คือกัน เฮาก็จะไม่เห็นแต่ตอนเขาเสวยสุข ตอนเขาเฮ็ดบ่เห็น มันมีเหตุมีผลรับกันอยู่เด้ อยากรวยให้ทาน อยากสวยให้รักษาศีลนะ คุมื้อนี้เขาบ่เชื่อเฮาแล้ว อยากสวยไปเกาหลีพุ่นน่ะ ไปปาดคาง ปาดคอ ปาดจมูก ปาดตาอยู่เกาหลีพุ่นน่ะ มันก็เลยบ่ยอม มันเลยบ่เชื่อศีล ถ้ามันไปเชื่อมีดหมอพุ่นน่ะ แต่ว่าคุมื้อนี้บ่เข้าวัดฟังธรรมน่ะ วัดก็เฮ็ดบ่ดีกับเขา มีแต่ข่าวแต่ข่าวบ่ดีจังซี้ เขาก็แฮ่งออก มันถึงบ่เข้าอยู่แล้ว มันก็เข้าร่องพอดีล่ะ โอ๊ย บ่เข้ามาเลยล่ะ บ่มาเลย เอาไปมาบ่นับถือศาสนาหยัง